สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกหกนะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะในเดือนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Sun หกเหรียญ Queen of Swords ห้าถ้วย King of Pentacles Nine of Swords ค่ะ Justice The Moon สองไม้ และ Death ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ อ่า มันเหมือนมีการพัฒนามาได้ไกลแล้วอะ แล้วก็ เอ่อ มีเกณฑ์ความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ คุณกับเขาวาดฝันวาดอนาคตไว้ร่วมกันแล้วอะ แล้วมีการ มีการปรับความเข้าใจกัน มีเกณฑ์การปรับตัวเข้าหากันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ศึกษาดูใจ เป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ปรับทัศนคติกันนะคะ ในตรงนี้นะคะ Queen of Swords ขึ้นมา พลังงานของชาวธาตุไฟ คุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะ เอ่อ เคารพในการตัดสินใจของตัวเอง และเป็นคนเด็ดเดี่ยวด้วย ตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดอะค่ะ พลังงานของห้าถ้วยเนาะ ความรักดีๆมีอยู่ แต่มันมีเรื่องให้กังวลใจ มีเรื่องให้ไม่สบายใจค่ะ ในตรงนี้เพราะว่า The Moon ก็ขึ้นมาด้วย ในตรงนี้มองว่าเป็นพลังงานของระยะทางก็ได้ ใน เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะอะไร เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกัน อยู่ไกลกัน อาจจะเป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าเขาอาจจะอยู่ต่างชาติ ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือทำงานอยู่ต่างประเทศ ทำงานอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอ ไม่ค่อยได้เจอกันได้ง่ายๆ ต้องแบบว่า เอ่อ หาเวลาหาโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ ในตรงนี้อาจจะทำให้ชาวธาตุไฟอ่ะ ไม่สบายใจ หรือมีความกังวลใจอะค่ะ กลัวคนจะมายุ่ง กลัวคนจะมาเตาะคู่ของคุณนะ อ่า King of Pentacles คุณมีความรักที่มั่นคง คุณรักเขาแบบจริงจัง รักเขาแบบ ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจได้ในตอนเนี้ย เหมือนมีอะไรเข้ามา มีปัญหาเข้ามา คุณก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขาอะค่ะ Justice นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องการจริงจังชัดเจน คุณต้องการที่จะคบกันแบบมีอนาคตร่วมกัน คบกันแบบสร้างครอบครัวร่วมกันไปเลยอะค่ะ Death ขึ้นมานะค่ะ ในหลายๆคู่ที่มีปัญหามีประเด็นมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ จะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ จะได้เคลียร์ใจจะได้แบบจบจากปัญหาเดิมๆ จบจากเรื่องเดิมๆนะคะ เพราะว่าพลังงานของ Death ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับจบจากสิ่งที่มันอึมครึมไม่ชัดเจน จบจากเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะดีขึ้น มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าในหลายๆคู่มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลใจนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ บางครั้งบางทีคุณก็เก็บมาคิดมาเครียดเพียงคนเดียวก็เป็นไปได้นะ ในตรงนี้ต้องคุยต้องเคลียร์ใจกันค่ะ มองว่ายังไงแล้วยังเคลียร์ใจกันได้คุยกันได้แล้วเกณฑ์ความรักไม่ได้แย่นะ ความรักความผูกพันยังอยู่ แต่ว่ามันมีความไม่สบายใจของชาวธาตุไฟเนี่ยแหละค่ะ ยังไงแล้วต้องปรับต้องคุยกันเพื่อเอ่อลดความไม่สบายใจของชาวธาตุไฟเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Eight of Cups ค่ะ หกถ้วยค่ะ The High Priestess The Empress Eight of Wands เก้าเหรียญ The Emperor Eight of Swords King of Wands และเก้าดาบ ค่ะ สำหรับพลังงานของเขานะคะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้เนาะเขาก็ต้องการที่จะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณในเรื่องที่มีปัญหาที่มีประเด็นกัน หรือว่าเรื่องที่น้อยใจนอยกันอยู่อะค่ะ เขาก็อยากที่จะเคลียร์ใจจริงๆแล้วเขาอยาก take care ดูแลคุณให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเนาะ แต่ว่า เอ่อ พลังงานของเขาเขากับคุณนะคะ มันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กัน เพราะในตรงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขา make money เขาอาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะจนไม่มีเวลาให้คุณค่ะ อาจจะเกิดอารมณ์น้อยน้อยใจเกิดขึ้นได้นะระหว่างคุณกับเขา แต่ก็บอกเลยค่ะว่าพลังงานในตรงนี้ เขา จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณหรือว่าเขาอาอาจจะซื้อของขวัญของกำนัลให้คุณก็เป็นไปได้นะ เพราะพลังงานขึ้นมานะคะ ในตรงนี้คุณเป็นคนที่ถูกใจเขา คุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรง type ตรงใจเขาค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าถ้าโกรธกันงอนกันอยู่จะได้กลับมาคืนดี return นะ พลังงานในตรงนี้ค่ะ เขาไม่ได้อยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหามีประเด็น เขาอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละ แต่ว่าพลังงานของเขาเองเขาเป็นคนที่ มีอีโก้นะ เป็นคนที่ อาจจะตัดสินใจอะไรคิดอะไรด้วยตัวของตัวเองอะค่ะ หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองเนาะ แต่เขาเป็นคนที่เป็นที่พึ่งให้คุณได้ เขาเป็นคนที่ take care ดูแลคุณได้ค่ะ คนคนนี้นะ ในหลายๆคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันค่ะ เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ใจ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะ มีพลังงานของการได้กลับมาคืนดี return ค่ะ ในตรงนี้เขาต้องการจริงจังกับความสัมพันธ์นะ เขาไม่ได้อยากคุยแบบเล่นๆ เขาอยากจริงจังอยากชัดเจนกับความสัมพันธ์ อยากที่จะมองไปถึงอนาคตร่วมกันเหมือนกันนะคะ พลังงานของเก้าดาบขึ้นมา ในตอนนี้แหละเขาอาจจะมีเรื่องให้เครียด Mika มองว่าเขาเครียดเรื่องงานนะ เพราะว่าเก้าเหรียญขึ้นมาด้วย อาจจะเป็นเรื่องงานที่ทำให้เขาเครียด เพราะจะทำให้เขาไม่มีเวลาให้คุณ ทำให้ไม่มีเวลาที่จะ take care ดูแล ไม่มีเวลาที่จะคุย ไม่มีเวลาที่จะเคลียร์ใจกันนะ หรือว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ มีเรื่องที่เขาเครียดๆ เขาอาจจะ อาจจะไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเอ่อเป็นเรื่องเครียดที่สะสมจากเรื่องงาน อาจจะเป็นปัญหาทางบ้านเขาก็ได้ ครอบครัวเขาก็ได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเขาเนาะ ที่ต้องดูแลที่ต้องอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสำหรับความรักแล้วอ่ะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เขายังรัก เขายังมั่นคงกับคุณ เขายังที่จะต้องการเคลียร์ใจ ต้องการที่จะ support คุณอยู่อะค่ะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้คืนดี return กันไหมคะสามไม้ค่ะ The World ค่ะ Page of Swords Queen of Pentacles เก้าเหรียญค่ะ คู่ที่โกรธกันนะคะ จะได้กลับมา return คืนดี จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ ยังไงแล้วค่ะ พลังงานความรักยังอยู่นะ มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ และในตรงนี้นะ ยังรักยังชัดเจน ยังจริงจังกับความสัมพันธ์อยู่ มีเรื่องของเวลาค่ะ ที่อาจจะไม่มีให้กัน อาจจะโกรธ อาจจะนอยกันเรื่องนี้ งอนกันเรื่องนี้ก็ได้ Page of Swords นะคะ ปัญหาการเอาแต่ใจกัน การที่คุยกันแล้วเหมือนกับไม่ยอมให้กันนะคะ ในตรงนี้เนาะอืม ที่จะมีปัญหามีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขา แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วค่ะ มีเกณฑ์การกลับมา return คืนดี ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคระหว่างคู่ของคุณนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย คืออะไรบ้างเอ่ย อ่า สองดาบก็คือการไม่พูด การไม่เคลียร์ใจกัน King of Pentacles การยึดมั่นถือมั่น การเอาแต่ใจตัวเอง เจ็ดไม้ เรื่องความหึงหวง อัศวินไม้ค่ะ The Sun ค่ะ โอเคค่ะ ปัญหาอุปสรรคระหว่างคู่ของคุณนะคะ ที่ต้องพบต้องเจอก็เหมือนกับว่า การที่มีประเด็นมีปัญหากันแล้วไม่คุยกันไม่เคลียร์ใจกันในตรงนี้เก็บมาคิดเก็บมาเครียดอะค่ะ จะทำให้มันกลายเป็นระเบิดเวลาได้จนทำให้เหมือนกับพอทนไม่ไหวจริงๆก็กลายเป็นการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ ในตรงนี้ก็ต้องปรับต้องจูนกันนะคะ การเอาแต่ใจตัวเองเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ที่จะทำให้เป็นปัญหากัน การที่ปัญหาเรื่องความหึงหวงอะค่ะ ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอาจจะมีคนเข้ามาเตาะคู่ของคุณ หรืออาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ แล้วทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกับคนรักได้ นี่ก็เป็นอุปสรรคของคู่ของคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมคะ Wheel of Fortune นะคะ Queen of Cups The Star แปดเหรียญ Strength ค่ะ เขารัก เขารัก เขาผูกพัน เขาจริงจังชัดเจนกับคุณนะ ในตรงนี้ เอ่อ The Star ขึ้นมาค่ะ เขาก็หลงเสน่ห์ในตัวคุณด้วยนะ ถามว่ารักไหม รักผูกพันชัดเจนด้วยนะ แล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้คุณตรงเทค ตรงสเปค ตรงไทป์ ตรงใจเขานะ เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ของเขา เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ในตรงนี้นะ ยังไงแล้วยังรักยังผูกพันยังต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อ ยังต้องการที่จะ take care ดูแลกันต่อค่ะ ในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเอ่ย เก้าเหรียญ อืม อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อะค่ะ make money สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ Queen of Pentacles The Chariot นะ พลังงานของเรื่องงานเข้ามาเนาะ The Hierophant ค่ะ เก้าไม้ Nine of Wands ห้าดาบ หกเหรียญ เจ็ดถ้วย และ The Empress ค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วอะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์นะ ความรักความสัมพันธ์มั่นคงค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ย คู่ของคุณนะคะ อยู่ในช่วงเวลา make money นะ ติดงาน จนไม่มีเวลาให้กับคนรัก จนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็เป็นไปได้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะห่างๆกัน ความรักไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติกนะคะ แต่มีความมั่นคง The Hierophant ค่ะพลังงานคู่ของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคู่บุญคู่กรรม เป็นพลังงานของคู่ที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเจอกันในชาตินี้ เจอกันในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญค่ะ เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาส เป็นเรื่องของเอ่อบุญทำกรรมแต่งนะคะ ที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน พลังงานของเก้าไม้ค่ะ แล้วก็ห้าดาบขึ้นมามองว่าในตรงนี้ ปัญหาประเด็นเรื่องเดิมๆ ระหว่างคุณกับเขาก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยครั้ง เหมือนกับยังไงแล้วต้องปรับต้องจูนต้องเคลียร์กันค่ะ อาจจะเป็น เอ่อ นิสัยบางข้อที่คุณไม่ชอบ ไม่ชอบให้เขาทำ นิสัยบางข้อที่เขาไม่ชอบให้คุณทำนะ ในตรง ในตรงเนี้ยที่ยังเป็น เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องการจริงจังชัดเจน คุณต้องการจริงจังเช่นกัน แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ เป็นช่วงเวลาที่ take care ดูแลกันนะคะ คู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับ เอ่อ เรื่อง take care เรื่องดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ต่างฝ่ายต่างดูแล take care มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เอ่อ ในตรงนี้จะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอยู่นะ Mika มองว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ ความคิดที่เวลาห่างกันแล้วอ่ะ มันจะเป็นความหวาดระแวง กลัวคนเข้ามาจีบ กลัวคนเข้ามาเตาะคู่ของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจ เกิด การคิดมาก คิดเยอะขึ้นได้อะค่ะ แต่ก็มองว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะยังไงแล้ว The Empress ขึ้นมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ เป็นความรักที่ เอ่อ ถูก เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ใช่ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ยังไงแล้วยังสามารถเคลียร์ใจกันได้ ปรับกันได้ตลอดเวลาค่ะ มีความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะ ความรักที่ เอ่อ มีความเข้าใจกัน มีการปรับความเข้าใจ แล้วก็มันเหมือนกับ เอ่อ คุณกับเขาอะค่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์อะ มันราบรื่นขึ้น ดีขึ้น ถึงจะมีปัญหากันบ้างก็มองว่าเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ที่คุณกับเขาต้องเคลียร์ต้องปรับกันนะ แต่ถ้ามุมมองของความรักแล้วอะ ความรักความสัมพันธ์มั่นคงค่ะ ยังไงแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้อีกในระยะยาวเนาะ มองไปถึงเรื่องอนาคต เรื่องที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน แล้วก็ เอ่อ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันนะคะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ ก็มั่นคงชัดเจนจริงจัง มีแต่เรื่องของเวลาเนาะที่อาจจะไม่ค่อยมีให้กันในช่วงนี้ค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นก็มีบ้าง แต่ก็มองว่าเคลียร์ใจกันได้ สุดท้ายแล้วยังไงแล้ว เกณฑ์ความรักเป็นพลังงานบวกนะคะ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัวแล้วก็ยังไงแล้ว เอ่อ ความรักความสัมพันธ์มั่นคงค่ะ ยังไง Mika ก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ อ่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ